วัสดีเช้าวันจันทร์ที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูพืชสมุนไพรตัวหนึ่งที่เราเห็นกันทั่วไปอยู่ตามพื้นดินนะครับ ก็คือ หญ้าตีนตุ๊กแกนะครับ ซึ่งมีสรรพคุณหลายอย่างเลยนะครับ เวลาเราถูกยุงกัดแมลงกัดต่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย เราเอาใบสดๆเขาเนี่ย ไปขยี้ทาที่ผิวได้อะไรอย่างเงี้ย พอดีเมื่อเช้านะครับ ผมตื่นมาแล้วก็ เห็นน้องโรงเรียนใน TikTok นะครับ เขากำลังไลฟ์สดอยู่ที่บ้านนะ แล้วพูดถึงสรรพคุณของหญ้าตีนตุ๊กแกนะครับ หรือว่า Tridax procumbens เนี่ยนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์นะครับ ไตแบก Tridax นะครับ procumbens นะ นะครับ เป็นชื่อนี้นะครับ ที่นิยมมากชื่อสามัญก็อาจจะเป็นแบบกระดุมเสื้อโค้ทหรือว่า Coatbuttons นะครับ Wild daisy Mexican daisy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีหลายชื่อมากๆนะครับ แต่บ้านเราเรียกตีนตุ๊กแกนะครับ หรือว่าหญ้าตีนตุ๊กแกนะ ซึ่งก็ฟังดูแล้วก็เหมือนกับไม่มีคุณค่าเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยใบสดๆแบบอ่อนๆอย่างเงี้ยก็ทานทานเป็นผักเคียงได้เลยนะครับ เห็นน้องเขาเอาไปทำเป็นแบบสบู่นะครับทำเป็นชาแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าในประเทศอินเดียนะฮะแล้วก็มีงานวิจัยต่างๆมากมายนะครับ ถ้าเราค้นหาด้วยชื่อวิทยาศาสตร์ Tridax procumbens เนี่ยนะครับ ก็จะเจอมากมายนะครับ พอดีน้องคนเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเขาบ้างตามผลงาน ใน เรื่องดนตรีนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะอยู่วงลำดวนนะ แล้วก็มีเพลงที่เราเคยได้ยินติดหูก็อาจจะเป็นเคยรักกันหรือเปล่า ยังจำไม่ได้อะไรพวกนั้นนะครับ เขาจบซูโลจีมาจากมอสงขลานะครับ มอหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะมีความรู้เรื่องชีววิทยานะครับ ก็เลยถ่ายทอดเรื่องนี้เมื่อเช้านะครับ ผ่านช่องทางของ TikTok นะ แล้วผมก็ ตื่นมาแล้วก็เห็นเขาพอดีนะครับ ก็เลย มาดูแล้วก็ที่บ้านก็มีเยอะนะครับ ก็เลยเอามา ถ่ายเผื่อไว้นะครับ เรื่องสรรพคุณต่างๆของ การเป็นพืชสมุนไพรเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลยาวๆ เขียนไว้ใน รายละเอียดอีกสักทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้มาถ่ายต้นจริงของเขาก่อนเนี่ยนะครับ ยอดอ่อนๆพวกนี้เพิ่งออกมานะครับ เพราะตรงตรงนี้เป็นหน้าบ้านแล้วผมก็เหวี่ยงหญ้าบ่อยนะ แต่เขาก็ยังงอกมาสม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูชื่อนะ ผมเขียนให้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ชื่อว่าหญ้าตีนตุ๊กแกนะครับ Tridax นะฮะ procumbens เนี่ยนะครับ ชื่อสามัญเนี่ยนะ Coatbuttons Wild daisy Mexican daisy นะครับ พวกนี้นะ เนี่ยนะครับ เพราะว่าใช้ชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ย มันจะทำให้ เป็นสากลกว่า แล้วก็ ถ่ายทอดไปได้ทั่วโลกนะครับ นะ เนี่ยนะ เอามาทานได้เลยนะ อย่างเงี้ยอ่อนๆนะ เป็นผักเคียงนะครับ แล้วก็เอาพวกเนี้ยทั้งหมดเลยดอกต้นใบราก เอาไปทำแห้งนะครับ แล้วก็เป็นชาชงดื่ม ที่ฟังเมื่อเช้าจากน้องเขาก็คือเจือจางนะครับ น้ำหนึ่งลิตรใช้ชาแห้งสักสองกรัมอะไรอย่างเงี้ย ดื่มแค่แบบหอมๆนะฮะเขาบอกว่ากลิ่นเนี่ยมันจะเหมือนกับ คาโบไมล์หรือว่า พวกดอกเก๊กฮวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเขาเป็นเหมือนกับเก๊กฮวยนะครับแต่เป็นดอกเล็กนะ เห็นไหมลักษณะก็คล้ายเหลืองๆมีความเป็นเก๊กฮวยอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะเนี่ยนะครับ เห็นไหม งอกง่ายๆนะครับเต็มไปหมดนะ เนี่ยนะครับ เห็นแล้วเหมือนจะไม่มีประโยชน์นะบางคนอาจจะเรียกว่าวัชพืชนะครับ แต่จริงๆนะครับก็มีประโยชน์มากนะถ้าเราศึกษาข้อมูลเขานะครับ ทีนี้เนี่ย ที่จะต้องปลอดภัยก็คือว่าที่ดินของเราเป็นอินทรีย์ไม่มีการฉีดยาฆ่าหญ้าซึ่งสะสมในดินเป็นสิบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีเคมีต่างๆที่เป็นอันตรายเลยเพราะฉะนั้น พืชสมุนไพรพวกนี้ก็จะไม่มีอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกนะครับเลือก เลือกเก็บมาจากพื้นที่ที่ เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับจะได้เอาสู่ร่างเข้าสู่ร่างกายได้อย่างปลอดภัยนะครับ มีความรู้แล้วก็กินอย่างมีความรู้ด้วยนะครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ นี่นะ ดูชื่ออีกสักทีนะครับ Tridax นะเนี่ยนะครับ อ่า โอเคนะครับสั้นๆวันนี้นะ สักห้านาทีนะครับเพื่อนๆสำหรับพืชสมุนไพร ตัวหนึ่งหญ้าบางอย่างเนี่ยยังมีประโยชน์เยอะนะครับหญ้าแห้วหมู หญ้าดอกขาว หญ้าปากควายอะไรพวกนั้นนะครับแต่เราต้องหาชื่อวิทยาศาสตร์เขานะครับเพื่อหางานวิจัยที่ support เรื่องราวพวกนี้ให้ได้นะครับ จะได้ใช้อย่างมีความรู้จริงๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลากันไปด้วยดอกเดซี่เม็กซิกัน นะฮะ ดอกกระดุม เสื้อโค้ทนะฮะหรือว่าเมืองไทยก็คือตีนตุ๊กแกชื่อวิทยาศาสตร์นะฮะ Tridax procumbens นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ